โอ้เสียงลั่นเลยครับผม เจ้าคูโบต้าครับโอ้ตรงนี้ใหญ่ครับมี ถือว่า คันดินใหญ่พอสมควรครับตรงนี้เนาะ อ่าสามารถที่จะเอาดินมาถมได้ครับนี่ฮะ นี่ครับผม สถานที่บล็อกน้ำ แห่งที่สองของพวกเราครับตรงนี้ครับ เราจะ รถดำถอยมานี่นะฮะถอยมาแล้วก็ดำลงไปเรื่อยๆครับเนาะ โอ้นี่ครับต้นไม้ที่เราเตรียมไว้ก็เพื่อที่จะ เอาลงก่อนครับเพราะว่าถ้าเราลงเป็น ดินเลยมันไม่ไหวครับเนาะ โอ้ตรงนี้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับเนาะ เนี่ยต้องทยอยเอาต้นไม้ ยัดไปเรื่อยๆครับ ถือว่าน้ำลดลงไปเยอะพอสมควรครับเนี่ยฮะ ครับหน้างาน ทรหดจริงๆครับหน้างานพวกเราเอ้า มาแล้วครับผมคันนี้ คันนี้ อ่า เป็นผู้หญิงขับเนาะ สาวขับรถดำครับคันนี้สอธนากรครับ นี่ฮะ ผู้สาวขับรถครับ มามาดูฝีมือของน้องครับว่าฝีมือจัดจ้านไหมอ่ะ ถอยลงตรงที่เทหรือเปล่าครับตำแหน่งถูกต้องหรือเปล่าครับต้องมาดูกันครับ แปดสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าครับไปไป ไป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  เห็นไหมเห็นเลย เดินหน้าไปครับที่ถอยสบายครับไม่ต้องห่วงครับดินแข็งมากครับตรงนี้ อ่าอ่ามาดูลีลาของ สาวน้อยคนนี้ครับผมเนาะ ทีมเราก็มีสาวน้อย รถดำเหมือนกันอ่ะ ไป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 เบาเบา ไปไปอ่ะ ไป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  ไปไป ไป โอ้ครับ อย่าแรงมากครับเนาะ คันนี้สวยมากครับ ฮิโน่ห้าร้อยครับว้าวขึ้นดำแบบสบายๆครับ จืดเลยครับ อ่ะ นี่ครับเมียขับรถดำผัวขับรถ รถไถครับเนาะ อ๋อนี่ฮะตรงนี้มีที่เลี้ยวสบายเลยครับ สบายสบายเลย ไป เดี๋ยววันหลังไปสัมภาษณ์น้องแล้วกัน โอ้โห หลุดไปเลยครับผม ร้อนจัดเลยครับ ไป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  อันนี้เมียเทเสร็จแล้วครับเดี๋ยวได้ยินรถไถมาแน่นอนครับ อ่ะหลบให้ก่อนกันครับ ว้าคันนี้ครับสธนากรครับ ลูกชายพี่เลิศครับลูกชายอาจารย์เลิศครับผม ฝีมือก็ไม่ต่างกับพ่อเท่าไหร่ครับ ไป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  ไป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  โอ้ โอ้ย อะไรเสียวเว้ย มาได้ไหมเนี่ยโอ้ อย่าเสียวครับอย่าหวาดเสียวครับผมอันตรายมากครับ ไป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 โอ้ เอ้าเฮ้ย โอ้โห อย่าเลยครับโอ้ย ว้าสนุกสนานกันใหญ่เลยครับทีนี้ มา จริงๆเจ้าซานี่นี่ขุดได้วันหนึ่งเกือบสองร้อยเที่ยวต่อวันเลยนะครับถ้าขุดทั้งวัน คล่องๆเลยครับเนาะ เรื่องของสภาพดินคล่องๆเรื่องการขุดง่ายๆนี่ วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ อ่าตักดินขึ้นดำได้มหาศาลเหมือนกันครับเนาะ ไป ช่วงนี้คือสถานการณ์แบบนี้ครับไม่มีอะไรถือว่าโอเคครับเพราะว่าช่วงแป๊บเดียวพอแห้งแล้วก็ วิ่งได้แป๊บเดียวก็ฝนมาหรือว่าสถานที่คับแคบเนาะ มีดินไปถมคันก็ถือว่าดีสุดแล้วครับเนาะสำหรับพวกเรา หน้างานแบบพวกเรานะครับ ไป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  โอ้โห ตรงนี้เป็นที่หลบรถครับนะเป็นหลบกันครับนะที่หลบ เพราะว่า เป็นคันดินครับเป็นคันเรียกว่า เป็นคันคลองเนาะ บ้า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  เออนะ แจ๋วครับคันนี้ หนักหัวครับผม เพราะว่า ไฟเยอะเหลือเกินครับ วัยรุ่น รถดั้มครับผมแต่งรอๆ อากาศดีครับอากาศร้อนครับต้องรีบฉบฉวยฉวยโอกาสเวลาทีนี้นะครับถึงจะได้งาน ถ้ามัวแต่โอเอลังเลใจนี่ไม่ได้งานครับผมเนาะ ช่วงที่แดดออกช่วงที่วิ่งได้ช่วงที่มีมีดินเนาะ ให้ใส่ก็รีบซัดเข้าไป ถ้าไม่ฉวยโอกาสตอนนี้คือ เออไม่มีโอกาสอีกแล้วครับผม ช่วงหน้าฝนนี่รับรองไงก็ต้องมีฝนครับ ถ้าสองสามวันนี้ไม่ตกครับผมว่าจบแน่นอนเนาะ เราอยากจบมากเลยครับอยากเคลียร์ให้จบ ให้จบตรงนี้ครับถ้าฝนมาก็เหมือนกับว่า เนาะงานเรางอกขึ้นอีกหลายวันครับผม เนี่ย ขอสองสามวันนี้นะครับถ้าไม่ตกนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับผม มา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  อ่าสามารถที่จะถอยได้ครับ ไป ไป ทีมงาน สบายสบายครับ พระกำลังเหลือๆครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย อ่ะไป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  โอ้ดูครับแคบไปหมดเลยครับเนาะ อ่ะวุ่นวายครับดูช่วยกันครับ ดีกว่าจอดไว้เนาะมาเสียบซ้ายเสียบขวาถึงยากหน่อยก็ มันจะได้ไม่เสียโอกาสในการขุดครับเนาะไม่เสียเวลา รถขุดครับรถขุดนี่คือตั้งใจอยากขุดอยู่แล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาในการขุด อ่าคันนั้นไปคันนี้เสียบอ่า จะให้หกล้อไปจอด คิวรอคิวกันก็มีปัญหาครับขอแต่ให้รถขุดได้ขุดใส่เขาว่างั้นเนาะ อ้าวน้อง ลุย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  เจาะเข้าไปครับผม ให้ได้เยอะที่สุดครับ โอ้นี่ครับอากาศจะห้าช่วงจะห้าโมงเย็นเนี่ยอากาศร้อนจัดเลยครับ ถือว่าร้อนมากนะครับตอนนี้ ตอนนี้ถือว่าร้อนสุดๆเลย ไป อย่าต่ำมากครับต่ำมากเดี๋ยว มีปัญหาครับเนาะ มาตอนนี้มาช่วยฝั่งนี้ครับผม เลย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  ช่วยกันครับ ได้ไม่เสียเวลาอ่ะ ไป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  วุ่นวายกันครับผมเนาะ ถือว่าวุ่นวายแล้วครับหน้างานนี้ ป้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผม กับหน่วยที่สองของพวกเราครับผมที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน้างานนี้ก็ให้ดู การขุดดินใส่ดำแล้วก็ถมคันบล็อกน้ำครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วครับให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ